ค่ะวันนี้นะคะเคียจะผัดต้นกุยช่ายค่ะ ผัดต้นกุยช่ายปลาทอดนะคะ ก็มาดูกันนะคะ มีกุยช่ายค่ะ กุยช่ายเป็นพันธุ์ต้นเล็กค่ะ พันธุ์ต้นเล็กหอม มีกุยช่าย แล้วก็ปลาทอดค่ะ ปลาทูทอด พริกโขลกเอ้พริกหั่นหยาบ พริกชี้ฟ้า กระเทียมหนึ่งหัวเลยค่ะ น้ำตาล แล้วก็ผงนัวหรือผงชูรส ซอสฝาเขียว เอ่อ ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ มาผัดกันเลย กุ้ยช่ายถ้าต้นเล็กจะอร่อย ถ้าต้นใหญ่เขาใบมันจะใบมันจะหนาใบใหญ่ มันไม่หอม ต้นเล็กจะหอม ผัดกันเลยนะคะ เติมน้ำมันโอลีลงไปหนึ่งช้อนแกง น้ำมันร้อนแล้วนะคะ กระเทียมลงค่ะ กระเทียมโขลกหยาบหนึ่งหัว สับหยาบค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงสิบเม็ด สับหยาบ หั่นหยาบ ซอสน้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกง ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนช้อนแกง แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนแกงนะคะ ซีอิ๊วขาวเด็กสมบูรณ์ น้ำตาลหนึ่งช้อนช้อนแกง แล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ พอแล้วนะคะ ปลาลงเลยค่ะ ปลาครึ่งกิโล ปลาทอดค่ะ ต้นกุยช่าย ครึ่งกิโลเหมือนกันค่ะเสียชอบกิน กินกุ้ยช่ายเยอะๆ ไม่ต้องผัดนานนะคะ ตลบตลบสองทีก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ เพราะว่าต้นกุ้ยช่ายเขาเล็ก ใบเล็ก เหี่ยวแล้วเดี๋ยวไม่อร่อย จะได้กรอบๆเขียวๆ พร้อมแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกุ้ยช่ายปลาทอดค่ะ หอม มาค่ะ มาชิมกัน นี่ อืม อร่อยกรอบ พันต้นเล็กเนี่ยหอม ถ้าพันต้นใหญ่เขาจะ ไม่ค่อยหอม แข็งด้วยต้นใหญ่อ่ะ มากินด้วยกันเลยค่ะ ลองไปผัดกันดูกินกันดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย